สวัสดีค่ะเช้าวันนี้ หลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วเราก็ มา ทานข้าวกัน กับข้าวของเจเช้าวันนี้นะเจหนึ่งมื้อ กิจวัตรประจำวันมาอย่างนี้มา 5-6 ปีแล้วค่ะ โดยการทานมังสวิรัติบ้างทานเจบ้าง ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทุกๆพระองค์ที่ได้ปกปักรักษา แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ วันนี้เรามาทานเจมี ผัดผักบุ้ง ซึ่งเราได้ปลูกเอง ที่บ้านได้ปลูกเอง ก็เก็บทุกวันหรือ2วันเก็บครั้งหนึ่งยอดก็จะ น่าทานเป็นของธรรมดา นะคะแล้วก็ ผักบุ้งเนี่ย มีประโยชน์ทางด้านสายตา และก็ ทานได้ทั้งดิบและสด สิ่งสำคัญ สายตาของคนเราที่มันไม่ค่อยดีไม่ดีลองทานผักบุ้งติดๆกันนะ7วันรับรองดีเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็ทำได้ผลอยู่ ผักในเมืองไทยเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเราก็ เก็บมาเองหรือเราไปซื้อหรือเราปลูกเองอะไรก็ว่าไป มีประโยชน์ต่อร่างกาย น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูทานได้กับผักทุกชนิดสะเดา ผักถั่วผักแตงกวา ยอด มะระขี้นกเป็นคนชอบกินผักนะ วันนี้ก็ จะมาเสนอนำ อาหารเจก็คือ ผักบุ้งไฟแดงผัด โครมเดียวก็ได้รับประทานแล้วค่ะเก็บจากหน้าบ้านที่ปลูกไว้ ค่ะ ทุกๆคน ทานผักกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีงาม กินผัก แล้วก็กินนมผลไม้ อาหารห้าหมู่ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงแล้วค่ะ เรามากินกันเนาะ ผักบุ้งผัดเนี่ย เป็นคนที่ชอบกินตั้งแต่เด็กๆนะคะ ความอร่อยมันอยู่ตรงที่ว่า ยอดเขากรอบหวาน โดยเฉพาะถ้าผัดกับไฟแดงเนาะ อร่อยสุดยอดข้าวต้มด้วยนะ เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ก็เราทานเจกันเพื่อสุขภาพที่ดี ค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าคนที่ทานเจ มังสวิรัติมื้อหนึ่งในทุกวัน ก็โอเคอยู่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง เทวดาปกป้องค่ะ สาธุในทุกบุญค่ะ